สวัสดีครับคุณผู้ชม นะครับ เราจะมาต่อที่ part 2เลยนะครับ ภารกิจเราก็รับไปแล้วนะครับ ภารกิจนี้นะเราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ เป็นยังไงนั้นนะฮะได้ไปดูนะครับ เพื่อนเรามันหน้าตาอย่างไงนะครับ เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โผล่มาก็เล่นกูเลยเล่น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 กูเลย นี่ไงพังเลยอาวุธ ชิปหายเลยครับอ๋อเจอแล้ว ยังอ้าวเจอโจทย์เจอโจทย์ slow motion โอ้โหมันถือมีดด้วย อุ้ย ทำกูตกทำกูตกใจเหรอ ทำกูตกใจเหรอ แค่2ตัว3ตัวล่อไม้พายเกือบพังเลยนะครับ เราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยโหอาวุธตุนเอาไหนอะ เก็บไปแล้วนี่หว่า โอ้โหอาวุธนี่เพียบเลยนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหย โอ้โหยโอ้โหย มึงเยอะมึงเยอะเหรอมึงเยอะเหรอมึงเยอะมึงเยอะเหรอ โอ้โหพังแล้วพังแล้วอาวุธ อาวุธหมด อาวุธหมดเปลี่ยนกัน นี่เอาอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเถอะ รอแป๊บหนึ่งนะ ขอค่าเอ้ย เงาเห็นเงาเห็นเงา ไม่หลงกลหรอก มาอีกแล้ว จุกเลย มึงต่อยกูจุกเลย อีดำอีดำเหรออีดำอีดำ บ้านมึงไม่มีที่เคาะเหรอ โอ้โห ของดีอะ อ้าว
Oh, fuck.
โหตั้งนานมึงไม่ออก
Jesus Christ. If you hadn't come along.
โอเคอะเรามา ช่วยนายอะ
You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
ไม่เป็นไร อะเฮ้ยเฮ้ย
Maybe you'll find something that'll come in handy.
นี่ ครับ เราไปต่อเลยฟังมันพูดมาก ขอแดกก่อน <sighs> โอ้โหเต็มเลย
There's a table inside you can use to repair your weapons.
ห้องอะไรอ่ะโอ้โห วันนี้มันหลังบ้านนี่หว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อซ่อมได้ด้วยครับคุณผู้ชม โอเค เฮ้ย โอ้โหอาวุธ อ๋อนี่ไงนอนจงกรมอยู่ตายยังวะเอ้ย <laughs> หลอกกูอีกแล้วหลอกกูอีกแล้ว ชอบหลอกหลอกกูทุกคนเลยไอ้พวกนอนนี่หลอกกูอะ หลอกเอา ไอ้ห่า อีห่าน เฮ้ยเสียงอะไรอะ
What the fuck?
เฮ้ย ทำกูหลอนเลยนะ อ๋อตายแล้ว เฮ้ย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  แม่งเฮ้ย โอ้โหโอ้โหวิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลเนี่ย slow motion ทำกูหลอนเลย อ้าวตายแล้วแล้วมันจะ slow ทำไมเนี่ย โอ้โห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  ผีนี่มึงวิ่งเร็วเหลือเกิน เฮ้ย มึงขยัน slow จังเลยเนี่ย ไปไหนต่อวะ อ๋อไปทางนี้ โอ้โห มา เฮ้ย คว่ำไปก่อนเลยหนึ่งตัว เอ้ยเอ้ย โอ้โห เต็มมึงมาเต็มมึงมาเต็มมึงมาเต็ม มึงไม่ได้แดกกูหรอกมึงไม่ได้แดกกูหรอกจุกเลย กูจุกเลยเอ้ยยาเอ้ย อาวุธอยู่ไหนอาวุธ เยอะเกินไปไหม เยอะเกินไปโอ้โห เดี๋ยวนี้ ห่าน เยอะไป มือนี่จะวิ่งเข้ามาฟาดเฮ้ยเฮ้ย ชอบแทงข้างหลังเหรอ มึงชอบแทงข้างหลังเหรอ โอ้โหจะตายจะตายแล้วครับคุณผู้ชม อย่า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  อ้าว ไอ้ห่าน ตายเบย <laughs> เฮ้ย ทำกูตายเหรอทำกูตายเหรอทำกูตายเหรอ มึงทำกูตายเหรอมึงทำกูตายเหรอนี่ แม่งเอ้ยทำจอกูแดงเลย เปลี่ยนอาวุธกัน โหอะไรวะ แม่งตายง่ายจริงเบย เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ช่างกลนะมึงจะมาต่อยหน้า มา อาวุธ อ๋อไม่ใช่ตัง ขอเตะหน่อย เอ้ยอย่าทำกู อย่าทำกู อย่า เฮ้ย อ้าวตายแล้ว เฮ้ย อัพยังวะ ยังไม่อัพเลยนี่หว่า โอ้โห ทำกูยืนขึ้นเนี่ย เฮ้ย จะมาฟาดกูเหรอมึงจะมาฟาดกูเหรอ กูไม่ตายง่ายๆหรอกนะ เวลกูอัพเลยเห็นไหม เฮ้ย อีดำตำเป็ด จะฆ่ากูเหรอ อาวุธพังเลยอ้าวอาวุธหมดแล้วด้วย เฮ้ยอาวุธ ทำกูหนักใจมากเลยเนี่ยอาวุธเนี่ย แม่งดีนะที่มีเยอะงั้นคงต้องใช้หมัดแล้วแหละ เฮ้ย โอ้โห นี่มึงกำลังแดกอะไรอยู่เนี่ย <laughs> มึงแดกส้มตำเหรอโอ้โหหน้ามึงโหดมากเลยนะ อีกล้วยทอด อีบ้า โอ้โห โอ้โหมีสมุนเนี่ย โหอีดำอีดำอีดำกูขอฆ่ามึงก่อนละกันอีดำอีดำ โอ้โห นี่มึงตบกูยืนขึ้นเลยเนี่ย มึงเห็นไหมกูยืนขึ้นเลย กูยืนขึ้นเลย โอ้โหนี่มึงตบแรงไปไหมเนี่ย มึงตบกูแรงมากเลยเนี่ย มึงตบกูแรงมากเลยนะเนี่ย มึงห้ากูแทงมึงห้ากูแทง มึงห้าอ่ะโอ้โห มึงเก่งไปไหนเนี่ย มึงห้าอีกแล้ว มึงห้าอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้โห เย็ดเคล จะตายแล้วอะอะไรวะ กูมองไม่เห็น ห่าน อีห่านไปเอายาก่อน นี่ไง ฮึบ ช่วยได้ช่วยได้ เอาตายแล้ว อะไรวะ เฮ้ย เปิดไฟกันเอา นี่ โอ้โห โอ้โหนี่โอ้ <laughs> นี่มึงเต้นก่อนวิ่งเนี่ยเหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้โหสะดุ้งเลยกูสะดุ้งเลย นี่มันห้องอะไรวะ เอา โอ้โห ตังเยอะตังเยอะ ขอกระบองก่อนแล้วกัน
Don't want to pass up anything useful.
เฮ้ย ไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงอร่อยมากเลยนะ ไหนวะ เอาหมดแล้วอ่ะ แดกก่อน ฮึบ เฮ้ยไฟฉายถ่านหมด เฮ้ย เอา เสียงมาจากไหนอ๋อ ไฟฉายถ่านหมด เอาปิดยังไง เอา เปลี่ยนอาวุธกัน ให้เพิ่มยาได้ด้วยเอาเวลอัพแล้ว เฮ้ยอันนี้มันหมดแล้วอันนี้ดีกว่า โอเค เฮ้ย โอ้โห มึงอร่อยเลยนะ มึงอร่อยอ่ะมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหน กูวิ่งก่อนแล้วกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเฮ้ยโอ้โหสะดุ้งเลยสะดุ้งเลย อีดำ อีดำทำกูสะดุ้งเลยเนี่ย เฮ้ย กูขอแทงรัวแทงรัวแทงรัวโอ้ slow motion ไปยังโอเค โหนี่มึงตายอนาถมากเลยเนี่ย ใครวะ เฮ้ย โอ้ย ทำ เอาดาบหมดอายุ เฮ้ย กระบอง ชอบความตกใจเหรอ ทำกูสะพ้ายทุกที โอ้โห มาแล้วครับ สวยมากเลยเนี่ยถ้าไม่มีผีเนี่ยที่เนี่ย อ้าว เทศบาล มึงแย่งผลงานกูเลยเหรอ อีแดงมึงมาช่วยกูเลยตอนแรกกูช่วยมึงนะเนี่ย โห ยืนแอคอีกยืนแอคตามเหล่ด้วยเนี่ย โอ้โห level up เลยครับท่านผู้ชม อันนี้แล้วกัน โอเค
Nice job, mate.
เฮ้ย
We're safe now, thanks to you.
เอา
But we won't make it long without food.
เฮ้ย ไม่ใช่
Help don't come soon, we're gonna have to head to town.
มันคราฟอาวุธได้ ปะวะ
Meantime, maybe you can see if anybody needs help.
ไปดูกัน โอ้โห ภารกิจเต็มเลย นี่ไงที่ครับใช่ป่าวะ ใช่ด้วย ซ่อมกัน โอ้โห กูคราฟก่อน เอาเต็มแล้ว โอ้โห มีแต่อาวุธเวล2ซ่อมไปก่อนละกัน7 บาทเอง อันนี้ไม่อยากซ่อมเลยวะ ขายได้ปะวะ มีไหนขายได้บ้างไหมเนี่ย ถือกัน ไหนวะ จำไม่ได้ อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้แหละ อีกอันนึงอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ เอ้ย ใช่ป่ะ อันนี้แหละ โอเค ว่าไง
Come over here. I've got a job. This baby needs some new spark. Shame, though. So.
ใครดี เอาดีป่ะวะ ไม่เอาดีกว่า มันให้ EXP น้อยไม่เอา
I can't help you.
Damn, man.
โอเค ขอโทษด้วยนะครับ นาย
Look, are you hearing me?
คุณลุง ลุงผมไม่เอาอ่ะ ลุงให้ EXP น้อย ลุงงกอ่ะ
I heard this scourge came from outer space.
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีซื้อของ เฮ้ย ของดี ของดีนะครับคุณผู้ชม กูเอาดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า
Can somebody
เอาว่า ไง
remember me, mate?
โอเค
Here.
500เยอะดี มันให้เราพังห้องนี้ ง่ายๆอ่ะ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อะไร อะไร โอ้โห อีดำ อีดำมึงเอากูอีกแล้ว โอ้โห ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน วิ่งมาสิ มึงวิ่งมาสิ แทง แทง แทงรัว แทงรัว เฮ้ย โอ้โห อีดำ อีดำ มึงตบกูเหรอ อีดำ อีดำ โห โอเค เฮ้ย โอเค ทำไม่เสร็จแล้วนะ
Good on you, mate. Now let me.
เออ
I need you to locate
มีอะไรบ้างอ่ะ ไหน โอ้โห 100เดียว โนเลย
Absolutely not.
out the proper supplies.
กูรีบโนเลยนะเนี่ย ไหนขอเยอะๆหน่อย EXP อ่ะมีใครให้ได้ บ้าง
Kelly's worried about her. If you happen to be near.
โอ้โห
Kane.
มึงงกกันจังเลยนะเนี่ย
Look, it's too.
นี่มึงงกกันจังเลยเนี่ย
Oh, man, <sighs> why the hell did I... Maybe there's still...
ไหนวะ เนี่ย โอ้โห
Absolutely not.
All right.
ไม่เอา จะเอาเยอะๆอะ มีใครให้ได้บ้าง เอาหมดแล้ว
I'm telling you, it couldn't have been
มีใครอยู่ข้างบนบ้างวะ
Come over here.
ไปดูก่อน จะเอาเยอะๆอะไม่เอาน้อยๆอะ เออ นี่ไง
Hey, I'm down.
โอเค
I worked on an antenna.
นี่แหละ
Uh-huh.
All right.
EXP 1000 โอเค ไปเลย กูรีบไปเลย EXP เท่านี้ เฮ้ย ไม่มีรถให้กูขับเลยอะเนี่ย ต้องไปเผชิญโชครถบัสรถเบนซ์รถเข็นจักรยานมอไซค์อีกนะเนี่ย เอ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย อือหือ อือหือ อย่ายืน อย่ายืน เฮ้ย มันสงสัยมันจะให้เก็บอะไรที่หน้ารถด้วย นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กำลังแดกอร่อยเลยสินะ เฮ้ย เอาไปทำอะไรวะ อ๋อ ไว้ปาใส่ผี โอเค เราจะเอากันนะครับ เก็บก่อน โอเค เอาไปปาใส่ผี แล้วมันจะระเบิดปะวะ <coughs> มา มึงลุกขึ้นมา ลุก เอ้ย โอ้โห มึงไม่ให้กูตั้งหลักเลยเหรอ ทำกูเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะ เฮ้ย เอ้ย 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 ผีอยู่ไหน เฮ้ย กูโดนแล้ว นี่ไง นี่ไง กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว อือหือ ไหน เอ้ย โอ้โห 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 อือหือ เซอร์ไพรส์กูจังเลยนะ มึงยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค กูมึงเยอะมากมึงเยอะมากกูไม่ไหวกูไปแล้ว กูไปแล้ว เสียงมึงหอบมากเลยนะ แซมบี้เหรอชื่อแซมบี้ใช่ไหม เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหมึงตบนอนเลยเนี่ย โอ้โหแดกต่อโคตรบ้าเลย ไปต่อนะครับ กูไปแล้วกูเจอศพนอนนี่กูรีบวิ่งเลยเนี่ย กูวิ่งเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลัง มึงมากูถอดทีบนะเหอะมึงจะบ้ามากเกินไปแล้วนะ มึงจะบ้ากามมากเกินไปแล้วนะ โอ้โหนี่มึงรอกูเลยใช่ไหมเนี่ย นี่มึงอ๋อโอเคมันให้เลี้ยว โอ้โห เฮ้ยผีอยู่ไหน มึงของขึ้นนะมึงของขึ้นนะ มึงง่ายโอ้โห โอ้โห กูวิ่งแล้ว กูไม่เอา กูวิ่งแล้ว มันตามปะวะเออ มันไม่ตามละเขายังชั่ว โอ้โห อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวกับตอนเย็นเย็น โอ้โหนี่โอ้โหนี่มึงเยอะมากเลยเนี่ย กูวิ่งก่อนละมาเป็นฝูงกูวิ่งละ กูวิ่งก่อนละ เอ้ยข้างหลังโอเคยังไม่ตาม นี่มึงเหนื่อยทุกวันเลยนะ กูเหนื่อยกว่ามึงเลยกูเล่น แม่ง เกมนี้นะครับสะพายผมตลอดเลยนะครับ เปิดประตูดิ โอเคมีแขกมารับด้วยอ่ะ เปิดประตูดิ เอา อะไรวะ
Can't be. I can't believe you're alive.
เออ
When we left Sinavoya, you looked like Jesus.
อะไร พูดมาก
Here you Did I put that?
ขายอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหเวล5ไม่เอา
see to James. I'm sure he'll be surprised as hell to see you still.
มันเข้าไม่ได้อ่ะ มันเข้าไงวะ หรือมันมีทางอื่นที่ดีกว่านี้วะ หรือว่าต้องรอไอ้น
James will probably want to talk to you first.
ี่ มึงเดินช้าจริงฟันแม่งเลย
He's in the back there. You should go talk to him.
ว้าว แม่งเดินมาแม่งเปิดได้โอ้โห นี่มึงนอนพักฟื้นเนี่ยมึงง่วงเหรอ
James is at the top of the lighthouse.
สถานการณ์อย่างนี้มึงง่วงเหรอ
Go see him.
I'm not letting you into the
โอเค
I'm not letting you into the warehouse. Talk to James.
อะไรวะ
Talk to James first.
มันไม่คุยกับใครวะ มันให้เปิดประตูนี้เหรอ
Oh shit, you're alive?
นี่ไง
We saw you get... I'm James. You don't... Now, we're working on setting up the lighthouse.
เออ โอ้โห
I'm in.
นี่ภารกิจเก่า มึงยังไม่เคลียร์มึงให้กูทำใหม่แล้วเหรอ
Now, if you want to get off this...
We need, unlike farther up the coast.
พอเถอะ โอ้โห นี่มึงจะให้กูทำเยอะแค่ไหนเนี่ย
I'ma try.
Good.
พอแล้ว
With your help, we're going to get this lighthouse up and running in no time.
I'm approaching the location where I must say, everything seems oddly quiet and deserted here.
กลับกัน ให้กูทำอะไรอีกวะเนี่ย
I'm a little concerned that my informant has been
พอแล้ ว
Where the hell did I put that?
exposed. I hope he's all right.
โอ้โห
The door
นี่มึงให้กูเดินไปไหนเนี่ย อือหือ
appears to be ajar.
ไม่เอาดีกว่า
Mr. Anomo?
เดี๋ยวค่อยเดิน แล้วสำหรับ part นี้ก็
Hello?
ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ
Anyone here?
เพราะว่า เดี๋ยว อุปสรรคมันเยอะระหว่างทางค่อยเล่นกัน part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้อ